ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมป์รีเซพเวอร์ตู้ไม้วินเทจนะครับสวยคลาสสิกรุ่นหายากมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ Pioneer เอส เอ็กซ์ สี่สิบห้า Made in Japan ตัวนี้สภาพสวยมากๆนะครับ ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นี่แนวเสียงนี่นะครับ เบสหนักแน่นนะครับ แหลมสดใสนะครับ เบสหนักจริงๆนะครับ เป็นระบบ โอ ที แอล นะครับ เป็นระบบ โอ ที แอล ซึ่งให้เสียงได้คล้ายเครื่องหลอดมากๆนะครับ ความนุ่มความอะไรเนี่ยนะครับ เสียงนะครับแนวเดียวกับ ซันซุยนะครับ แนวเดียวกับพวกตระกูลซันซุยทั้งหลายแหล่นะครับ แนวแนวเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้กำลังขับนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ด วัตต์บวก สิบเจ็ด วัตต์นะครับ สองข้างก็ สามสิบสี่ วัตต์นะครับ เหลือเฟือนะครับ แอมตัวนี้เปิดเร่งนิดเดียวก็ดังลั่นบ้านแล้วนะครับ ดังลั่นบ้านแล้วนะครับ อายุเยอะก็จริง แต่ว่าภายในนี่อุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังแจ๋วอยู่นะครับ ซีเซอร์ก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีเลยครับตัวนี้นะครับ สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูภายในนะครับ ให้ดูสภาพเครื่องก่อนนะครับ ตัวกล่องไม้นะครับ เดิมๆของเขาเลยนะครับ ไม้จากโรงงานนะครับ ไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุนะครับน็อตเนิร์ดก็ธรรมดานะครับ เดิมๆของเขา คิ้วเครื่องนะครับ คิ้วเครื่องเนี่ยนะครับ หน้าปัดเนี่ยครับ คิ้วของเครื่องนี่ จะเป็นสแตนเลสนะครับ คล้ายๆอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นสแตนเลสมากกว่านะครับเงาสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คลื่นวิทยุผมจูนรับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด สัญญาณทำงานดีนะครับ เข็ม วี ยู Signal สเตอริโอขึ้นดีนะครับ ตัวหนังสือคมชัดมากๆนะครับ เป็นแอมวินเทจนะครับ receiver วินเทจระดับงานสะสมอีกตัวหนึ่งของ Pioneer นะครับ สมัยก่อนนี่นะครับ เครื่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องเร่งเยอะๆนะครับ เร่งนิดเดียวนี่ก็ดังเพาะแล้วครับ ดังเพาะแล้วนะครับ เบสหนักจริงๆนะครับ ผมเปิดได้แค่นี้นะครับ เปิดมากๆนี่ลำโพงผมรับไม่ได้นะครับ ลำโพงเยอรมันคู่นี้รับไม่ได้เลยนะครับ ได้ลำโพงทับสิบนิ้ว สิบสองนิ้วนะครับ โบราณโบราณนะครับ แจ๋วเลยนะครับ คู่นี้นะครับ แล้วก็สภาพต่างๆนะครับ วางโชว์ได้เลยนะครับ ไม่อายใคร ฟอร์ดไฟติดปกติทุกอย่างกลางคืนนี่ไฟก็จะสวยเลยสวยๆเลยนะครับ มีราวเนตให้นะครับ ต่อ เอ่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ต่อเทปได้นะครับนะมีเทปมอนิเตอร์ให้นะครับ ตัวนี้เบสแหลมปรับปกติ ตัวปรับต่างๆเดิมๆทั้งหมดนะครับ ภายในเป็นภาคขยายเป็นทรานซิสเตอร์จานบินด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังตัวต่อต่างๆนะครับ ก็สวยงามนะครับ เสา เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ก็ยังรับได้ดีอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขั้วลำโพงนะครับ ผมมีขั้วให้นะครับนะครับ แบบเสียบนะครับ ผมมีขั้วให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ต่อลำโพงได้สองคู่ แต่เปิดได้ทีละคู่นะครับ ก็ต้องเลือกเอานะครับ ตัวนี้ใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับ เดี๋ยวนี้ใช้หม้อแปลงลูกเล็ก ๆ ก็ได้แล้วครับ ลูก ร้อยร้อยห้าสิบวัตต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ คู่นี้ครับสองร้อยวัตต์ก็โอเคครับ เสาอากาศมีให้นะครับ นี่เสาผมมีให้เรียบร้อย รับ เอฟ เอ็ม นะครับ ได้ดีนะครับ ก็ช่องต่อสัญญาณต่างๆ สวยงามนะครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการทดสอบเสียงนะครับ ไปดูเครื่องภายในกันก่อนนะครับ ว่า สภาพที่ผมคัดมาเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ และบอกตรงๆเลยว่าหายากมากๆด้วยนะครับ รุ่นนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเครื่องภายในกันก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูภายในนะครับของ Receiver Vintage นะครับ รุ่นคลาสสิกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ว่าเป็นแบบไหนนะครับทำไมเสียงดีจังนะครับ ตัวนี้ Pioneer เอส เอ็กซ์ สี่สิบห้า นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ Receiver ภายในนะครับ ของเขาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี กล่องเดิมๆนะครับ กล่องลายไม้สวยมากนะครับ กล่องไม้นะครับ แล้วก็หน้าปัดของเขาก็จะเป็นคิ้วนะครับ คิ้วเอ่อสแตนเลสคล้ายๆกับอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ เหมือนสแตนเลสเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ผมดูแล้วก็เหมือนสแตนเลสนะครับ สวยนะครับ สวย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ภายในนะครับ ขันน็อตไว้แล้ว เดี๋ยวถอยค่อยๆถอดนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ กล่องไม้นะครับ สภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ กล่องไม้ก็สวยนะครับ ภายในโครงสร้างต่างๆนะครับ กล่องไม้แท้ๆนะครับ ไม่ได้กล่องทำขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะฮะ กล่องไม้เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากๆนะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุใดๆทั้งสิ้น ภายในนะครับ วงจรอะไหล่สวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวงจร โอ ที แอล นะครับ ระบบ โอ ที แอล นะครับ ทรานซิสเตอร์จานบินนะครับ ตัวนี้เป็นจานบินนะครับ ข้างละ สิบเจ็ด วัตต์ แต่ของเขานี่วัตต์แท้นะครับ วัตต์เต็มนะครับ ขับลำโพงนี่ได้สบายๆนะครับ ขับลำโพงนี่สบายเลยนะครับ ลำโพง แปด นิ้ว สิบ นิ้วก็ขับดี เร่งนิดเดียวก็ดังลั่นบ้านแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นภาครับนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม รับได้ทั้งหมดนะครับ กล่อง ไอ เอฟ นะครับ กระป๋อง ไอ เอฟ ขนาดใหญ่นะครับ ผมจูนรับขึ้นบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด ภายในสวยสะอาดตามากนะครับ Receiver Vintage อายุนะครับ อายุ ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ปีย่าง ห้าสิบสอง แล้วนะครับ ใกล้ๆแล้วนะครับ นี่นะครับ หลอดไฟก็ยังติดหมดนะครับ หลอดเดิมๆนะครับ ยังติดหมดทุกหลอดนะครับ สวยครับ สวย ดูดิครับ งานของเขานะครับ สวยมากนะครับ นี่ภาคขยายนะครับ ภาค pre phono อยู่นี่ รุ่นนี้ซ่อมง่ายนะครับ อะไหล่เยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่จุกจิกทนทานนะครับ volume ตัวปรับต่างๆ เดิมๆทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ เป็นเครื่องระบบ โอ ที แอล ด้านหลังก็สวยงามนะครับนะฮะสนิมยังไม่มีนะครับ มีแถบลำโพงให้นะครับ แถบลำโพงเฉพาะของเขานะครับ ให้ชุดหนึ่งนะครับนะฮะตัวนี้ต่อลำโพงได้สองชุดนะครับ เอ บี นะครับสองชุด แต่เปิดได้ทีละชุดนะครับ เปิดฟังได้ทีละชุดนะครับ แค่นั้นเองนะครับนี่ครับ ใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับ ใช้ไฟร้อยโวลต์แต่หาหม้อแปลงได้นะครับ หม้อแปลงสักสองร้อยวัตต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดิมๆดีที่สุดนะครับ อย่าไปแปลงเครื่องนะครับ เดี๋ยวนี้หม้อแปลงลูกเล็กๆ ต่อข้างนอกหาง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สอบถามได้นะครับ หม้อแปลง เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้ฝาล่างนะครับ ฝาล่างสวยๆนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ เป็นงานระดับงานสะสมเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เครื่อง การเดินสายไฟอะไรต่างๆ อะไรของเขานี่อย่างดีนะครับ ทนทานจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ volume ต่างๆนะครับ ก็ยังเป็นของเดิมนะครับ volume ตัวปรับต่างๆ เดิมๆทั้งหมดนะฮะ ที่หาว่าเออจริงหรือเปล่าเขาดูเอานะครับ ใครเป็นช่างก็ดูได้นะครับเขาดูทีเดียวเขาก็รู้แล้วว่าเดิมไม่เดิม ผมพูดจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็น C นะครับ output นะครับ โอ ที แอล นะครับ เสียงจะเหมือนหลอดมากนะครับ เครื่องนี้นะครับ ออกแนว นุ่มนวลนะครับนะฮะอุ่นนะครับ สดใสนะครับกำลังขับเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ output นะครับ เดิมๆของเขาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับหม้อแปลงเขาเนี่ยครับเขาจะมีสังเกตนะครับมีไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ด้วย แสดงว่าเขาทำส่งอเมริกาด้วยนะครับ รุ่นนี้สมัยก่อนนะครับทำส่งอเมริกาด้วยนะครับ สวยนะครับ ทำไว้ ถ้าใครอยากได้ receiver vintage สภาพสะสมแล้วสวยๆนะครับทรานซิสเตอร์จานบินด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบเสียงกันได้นะครับ พวก C อะไรต่างๆ ก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ บางเครื่องก็จำเป็นต้องรี บางเครื่องก็ไม่จำเป็นต้องรีนะครับ ตัวนี้ก็ยังสภาพเดิมๆและยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องไปรีไม่ต้องไปยุ่งอะไรของเขานะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ สภาพสวยและทนทานนะครับ หน้าปัดก็สวย นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปประกอบเครื่องแล้วเดี๋ยวเราทำการทดสอบเสียงกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองทดสอบกันเลยนะครับ เสียงไม่แพ้นะครับ แอมรุ่นใหม่ๆแน่นอนนะครับ นี่เบสผมไม่ได้เร่งเยอะนะครับ เนี่ยเบสเยอะมากนะครับ ถ้าเร่งขึ้นมานะครับ แนวเสียงอร่อยนะครับ
น้องเป็นคนรักพี่เท่าไร พี่จึงเปลี่ยนใจ
นะครับเบสนะฮะ
คอยหารักใหม่เสมอ หรือว่าตัวน้องเปรียบเหมือนผู้หญิงบำเรอที่คอยมาเสนอ
เราเนตนะครับ
สนองความต้องการ น้องไม่รู้คนที่เท่าไร พี่คงจำได้ สัญชาติผู้ชายปากหวานเจอใครก็ทัก บอกรักพูดจาชาชานกี่คนแล้วพ่อปากหวานที่ทำหญิงนั้นช้ำชอกอุรา ที่จริง เมียของพี่ก็มี คิดดูให้ดี ลูกตั้งสามสี่แล้วนะ ยังทำเจ้าชู้เมื่อไปอยู่ไกลตาเมียน้อยที่รู้อีกห้าพี่ยังไม่นางบอกว่าไม่มีน้องเป็นคนรักพี่เท่าไรบอกหน่อยได้ไหมทำไมไม่ตอบเสียทีที่หนึ่งที่สองน้องคงไม่ใช่ละสิพี่จ๋าช่วยตอบหน่อยสิว่าตัวน้องนี้รักพี่เท่าไรที่จริงเมียของพี่ก็มีคิดดูให้ดีลูกตั้งสามสี่แล้วนะยังทำเจ้าชู้เมื่อไปอยู่ไกลตาเมียน้อยที่รู้อีกห้าพี่ยังไม่นานบอกว่าไม่มีน้องเป็นคนรักพี่เท่าไรบอกหน่อยได้ไหมทำไมไม่ตอบเสียทีที่หนึ่งที่สองน้องคงไม่ใช่ละสิพี่จ๋าช่วยตอบหน่อยสิว่าตัวน้องนี้รักพี่เท่าไร
เสียงดีมากๆนะครับ รุ่นนี้ทรานซิสเตอร์จานบินนะครับ เสียงเหมือนแอมหลอดเลยนะครับ ฟังดีนะครับ แล้วก็แนวเสียงเดียวกับซันซุยเลยนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ผมจะทดสอบภาครับวิทยุให้ฟังนะครับ ลองฟังดูนะครับว่ารับชัดแค่ไหนนะครับ อันนี้ เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็น ร้อยเจ็ด อุบลนะครับ
ศูนย์ สามเจ็ดเก้าเจ็ดสองหนึ่งสอง
อันนี้ ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้านะครับ ร้อย
สวัสดีครับ
หกนะครับ
ร่างกายของเรา
ไม่เป็น
กินอาหารเหล่านี้อย่างไรให้เป็นยา
อันนี้ร้อยห้านะครับ
หักบ่าวเมียปะ
ที่เยอะที่สุดตลอด เพราะเธอสำคัญกว่าลมหายใจ
คุยเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือของรัฐบาลที่จะ
เนี่ยเซอร์ริโอขึ้นนะครับซิกแนลทำงานดีนะครับ
ฮักแพงเบิ่งแย่งกันเศร้าทรงแก่งแรงทรงปนคนบ้านเฮาจับแขนเบาจับ
แต่รสชาติเข้ม
ครับ
อารมณ์ดีมองโลกอย่างสด
มันเหี่ยวแต่หัวใจมัน
รับดีมากครับ
เปิด
อันนี้ช่องรัฐสภานะครับแปดสิบเจ็ดจุดห้า
ต่างๆที่เคยทำหน้าที่ นี้มาโดยตลอด
นะครับ รัฐสภานะครับ
แม้ว่าหน่วยงานเหล่านี้
ขยายเข้ามาในรายการ
ใจว่าทำไมทุกคนชอบ
หกหก เอส เอ็ม เอส สี่
มานั่งในใจ
แต่ว่ารายการนี้
วันดีพร้อมชง จากใจหนึ่งเดียวดวงนี้คิดถึงพี่ตลอดเวลา กายไกลใจพี่
อสมท เอ็ม คอท Station F
บ่แม่นว่า
ช่องนี้นะครับปกติแล้วถ้า tuner ไม่ดีจะรับไม่ชัดเลยนะครับ
อ้ายนั้น บ่ฮักเธอ
ตัวนี้รับชัดมาก เพราะว่าอยู่ไกลมากเลยนะครับ
แต่หาไม่เจอ
หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้าอุบลนี่อยู่ห่างจากผม
ความจริงใจ ในตัวของเจ้า
ร่วมๆ เจ็ดสิบแปดสิบ โล ร้อยโลเนี่ยแหละครับ อยู่ไกลครับตัวนี้
อยากจะดูใจ
นะครับ
เธอว่าทำด้วยอะไร
เดี๋ยวลองเอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม บ้างนะครับ
ผู้ประกันตน ไม่เกินสองร้อยคน
สมบูรณ์แบบมากครับ เอ เอ็ม
ใช่ปะ
ใช่ก็ร่างกายแล้ว
ใช่ ใช่
ก็จะฟื้นฟู
เรียกเรียกติดเนิบหรือ
งานลูกจ้างคนไทยนะไม่ให้ออกจากงานไม่ให้ถูกเลิกจ้างครับ
ลอง เอฟ เอ็ม อีกทีนะครับ
เก่าเพลงใหม่ก็เลยใส่กันอย่างนี้
ที่มี บางทีก็เหมือนไม่
ใจเนาะ
น้อง บ้านเก่าของท้าวผาแดง ที่ยืนครุ่นคิดถึงอดีตผ่านมา
ธุรกิจขนาด
เพียงสำนี
เซเว่น
รับดีมากเลยครับ
ยืนเคียงชื่นช่ำ สิบแปดนา มันร้าวในใจสิ้น
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สภาพสวยๆ เสียงดีๆนะครับ ระดับงานสะสมเลยนะครับ ตัวนี้สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ